อ่าครับสวัสดีครับพี่น้องชาวว่าวทุกท่านครับตอนนี้เด็กๆกำลังเล่นว่าวครับนี่ครับ <laughs> หัวหน้าแก๊งเด็กๆครับ แดดตอนเที่ยงครับนู่นครับว่าวครับเป็นว่าวกั้นลานผมให้เด็กๆเล่นครับเป็นว่าวผมเอง ไม่รู้ว่าพี่น้องจะเห็นไหม โฟกัสไป โอ้ยนู่นครับนู่นครับนู่นครับว่าวกั้นลานลายธงชาติครับของผมเองครับ ผมต้องการยืดเชือกครับให้เชือกให้มันให้มันตึงครับ ลมบนไม่แรงครับพี่น้องครับลมบนแต่ว่าลมล่างนี่แรงมากเลยครับ อ่าโอเคครับพี่น้องครับเอาภาพบรรยากาศตอนเที่ยงครับแดดๆมาให้พี่น้องชมครับ ครับเด็กน้อยครับ นี่ครับช่วยกันสืบสานอนุรักษ์ครับ แบ่งปันความสุขให้เด็กด้วยครับ กับประเพณีอีสานการละเล่นว่าว ของไทยครับ อ่าโอเคครับขอบคุณพี่น้องมากๆครับที่เข้ามาชมคลิปครับสำหรับคลิปนี้ขอ อนุญาต ไปก่อนครับเจอกันคลิปหน้าครับพี่น้องครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับดูลมครับโอ้โหลมนรกแตกเลยลมล่างแต่ลมบนไม่ค่อยแรงเท่าไหร่ครับมาเป็นบางจังหวะ ตอนเย็นคงจะ เอาการอยู่ครับผมจะ อ่าวิ่งเอาลงแล้ววิ่งสองเมตรครับตอนนี้เป็นเมตรเจ็ดสิบครับ ครับพี่น้องครับสวัสดีครับ